นานมาแล้วครับ Talk of the Town ทรงวุฒิ พริ้งเพราะโอท็อป โอท็อปขยี้ครับจากน้อยสายไหมเมื่อวานวิ่งไปเขย่าวงการใน Pro 4ครับ 7.986 นี่ครับเรียกได้ว่าจำชื่อนี้ไว้
เกียร์ฝากไม่แตกดังแน่ครับ
ครับ คันนี้นี่พ่อลูกช่วยกันทำฮะ
ครับ
พี่น้อยสายไหมครับกับลูกชาย
เดี๋ยวนี้ลูกชายทำเยอะกว่าพ่อแล้ว
ใช่พอเริ่มพักผ่อนได้แล้ว
พ่ อหาอะไรอย่างเดียว
<laughs> แล้วก็เลือกคนนี้ครับทรงวุฒิ พริ้งเพราะที่จะมาเป็นตัวขยี้
บังเหียนคุมบังเหียน คุมบังเหียน จะบันทึกสถิติใหม่หรือไม่ตอนนี้บันทึกไปแล้วครับที่
ครับ
7.986 ในฐานะแชมเปี้ยนในรุ่นของ Pro 4
ครับ
แต่จะบันทึกใหม่ครับไหมครับเวลาจะเร็วกว่า 7.9 หรือไม่กับ Evolution 9 คันนี้
โอท็อปครับ ลูกชายพี่สมบัติ ผลักดันลูกตัวเองครับจนมาถึงวันนี้ เรียกได้ว่าเป็นตัวขี่อีกหนึ่งคน ของประเทศไทยนะที่ก็เรียกตัวเองได้ว่าเป็นมืออาชีพแล้วครับ
ครับ ได้เรื่อง ได้เรื่องได้ราวครับได้เรื่องได้ราวเละแล้วไม่เป็นไรยังไม่
โอ
เป็นไรเหยีย้บไปก่อนเหยียบไปก่อนเอาเวลา8228ครับแต่ข้ามเส้นฮะ
ย ครับผม ข้ามเส้นถือว่าฟาวครับเวลาไม่นับแต่ว่าเขาเป็นแชมป์อยู่แล้วครับกับเวลา 7.986 กับ Pro 4NA หมายเลข 56 ครับทรงวุฒิ พริ้งเพราะน้อยสายไหมครับ
ยินดีด้วย
ครับผม
ยินดีด้วยครับโคตรมันครับ
นะ
เด็กคนนี้น่าจับตามองครับ
ไม่นานฮะ
ไม่นาน
หน้ายาวแน่นอน
ตัวแบ่งรายได้ปอนเทคครับตัวนี้
<laughs>
เขาเรียกว่าคู่แข่งทางการค้าฮะ
ถูกต้อง
คู่แข่งทางการค้าของปอนเทคครับ
ครับ
สุดยอดครับ